สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
มาต่อที่เรื่องของเขาเรียกว่าเกี่ยวเนื่องกับอดีตนายกทักษิณกันบ้างครับ
ค่ะ
ล่าสุดนะฮะกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยนะครับหรือคปท.ฮะมีการบอกให้ทางแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจนะแถลงอาการคุณทักษิณครับแล้วก็เปิดข้อมูลการรักษาให้ใครสังคมให้เรียกว่าให้สังคมคลายสงสัยนะครับ
ค่ะ อืม อืม
เพื่อไม่ให้ถูกข้อครหาว่า
ค่ะ
สมคบคิดให้นักโทษทักษิณนะครับนักโทษชายทักษิณเนี่ยออกจากคุกนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้มาดูรายละเอียดกันค่ะ เครือข่ายนะคะ นักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย หรือตัวย่อคปท.นะคะ นำโดยนายพิชิตชัยมงคลแกนนำ ได้มีการนัดยื่นหนังสือค่ะ ถึงพลตำรวจโทนะคะ โสพลรัตน์ สิงหจารุ นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ กรณีเนี่ยประชาชนเขาสงสัย
ครับ
เรื่องของการรักษาก็ดี การวินิจฉัยโรคก็ดีของทักษิณชินวัตรนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของโรงพยาบาลตำรวจด้วย ควรจะต้องชี้แจงให้สิ้นสงสัยค่ะ โดยมีนะคะ พันตำรวจตรี ขออภัยค่ะ พันตำรวจเอกกฤษดาธีรพงศ์ ผู้บังคับการ ผู้กำกับการฝ่ายธุรการ กำลังพลโรงพยาบาลตำรวจเป็นตัวแทนในการรับหนังสือครั้งนี้ค่ะ โดยคุณพิชิตนะคะกล่าวว่ากลุ่มพวกตนเนี่ยได้เฝ้าติดตามสถานการณ์ของคุณทักษิณกลับมารับโทษ แต่สังคมยังมีความเคลือบแคลงและก็สงสัยหลายอย่างเลย เกรงว่านี่เป็นการเตรียมการสมคบคิดกันหรือไม่ ที่จะนำตัวนักโทษชายทักษิณออกมาด้านนอกนะคะ พอมาถึงโรงพยาบาลตำรวจก็มีการมีข้อแถลงถึงความไม่พร้อมของโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นแอร์เสีย เปิดพัดลมให้สองตัว จึงตั้งข้อสงสัยว่าจะนำไปสู่การย้ายนักโทษทักษิณไปยังโรงพยาบาลเอกชนหรือไม่ค่ะ แม้ว่าทางนายแพทย์ใหญ่นะคะ พยายามออกมาอธิบาย แต่ก็อยากให้ทำเรื่องนี้ให้ชัดเจน ให้สังคมเนี่ยคลายข้อสงสัย และข้อเรียกร้องก็คือนะคะ อยากให้นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจออกมายืนยัน เรื่องของจรรยาบรรณความเป็นแพทย์ ว่านักโทษชายทักษิณได้มีอาการป่วยจริงหรือไม่ ป่วยหนักแค่ไหนด้วย จำเป็นต้องรักษาโดยแพทย์เฉพาะทาง หรือเครื่องมือเฉพาะด้านหรือไม่อย่างใด พร้อมอยากให้เสนอให้กรมราชทัณฑ์ให้หน่วยงานทางการแพทย์อื่นมาสังเกตการณ์ในการรักษาด้วยค่ะ
พร้อมกันนี้ครับอยากให้นะครับพร้อมกันนะฮะบอกว่าให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนครับที่เป็นหน่วยงานที่ร่วมกับกรมราชทัณฑ์ตรวจสอบสิทธิของนักโทษเบื้องต้นนะฮะจึงทำให้สังคมไม่มองนะครับว่านายแพทย์ใหญ่ของโรงพยาบาลตำรวจตกเป็นเครื่องมือของกระบวนการสมคบคิดอำนวยความสะดวกให้กับนักโทษเพียงคนใดคนหนึ่งครับทั้งนี้ยังตั้งข้อสังเกตนะครับว่านักโทษชายทักษิณนะครับเป็นผู้ป่วยหนักจริงหรือไม่เพราะงดสัมภาษณ์สื่อและไม่มีภาพยืนยันให้สังคมสิ้นสงสัยนะครับถือว่าเป็นหน้าที่ที่ทางนายแพทย์ใหญ่และคณะแพทย์ต้องออกมายืนยันกับสังคมโดยเร็วครับด้านพันตำรวจเอกกฤษดาธีรพงศ์นะครับผู้กำกับฝ่ายธุรการกำลังพลโรงพยาบาลตำรวจครับก็เป็นตัวแทนรับหนังสือได้กล่าวกับสื่อเพียงสั้นๆนะครับว่า ในส่วนของรายละเอียดอาจจะต้องรอทางผู้บังคับบัญชาให้ออกมาชี้แจงนะครับเพื่อให้ข้อมูลได้ถูกต้องครบถ้วน
ค่ะ
ตนเองไม่อยู่ในส่วนที่จะให้รายละเอียดเชิงลึกได้ครับ
ค่ะเรื่องนี้มีเพิ่มเติมค่ะก่อนหน้านี้นะคะอาจารย์วิษณุค่ะได้ออกมาบอกว่าการที่คุณทักษิณเข้าโรงพยาบาลนะคะอาจจะกระทบสภาพจิตใจและลามไปถึงร่างกายได้
ครับ ครับ
ชี้คนเคยอยู่สบายเมื่อมาถูกจับความดันขึ้นอันนี้คุณวิษณุบอกนะ
ครับ เป็นความเครียด
ดิฉันไม่ได้บอกนะสองร้อยค่ะระบุว่าก็ไม่ควรย้ายไปโรงพยาบาลเอกชนหรอกค่ะแล้วก็ทางนี้นะคะก็เตือนว่าอย่าไปย้ายเยอะเลยส่วนเรื่องของการขอพระราชทานอภัยโทษนะคะก็เป็นพระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญไม่เว้นแต่คดีไม่เว้นคดีทุจริตด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์วิษณุได้มีการอธิบายไว้คร่าวๆถึงอาการของคุณทักษิณค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ